มื้อนี้พามากินข้าวนอกบ้านจ้าพี่น้อง ครัวแม่แช่ม สายหยังก็ตุก
พุทธมณฑลสายห้า
อืม ครัวแม่แช่มเพิ่นเปิดมาหลายสิบปีแล้วจ้าพี่น้องอยู่พุทธมณฑลสายหาเด้ออำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมจ้าอาหารอร่อยบรรยากาศดีๆสดชื่นจ้า อันนี้เพิ่งสั่งเทื่อแรกร้านนี้เจอมาประจำค่ะ เวลามาหาน้องสาวนั่นก็สิสั่ง คั่วกลิ้งกระดูกหมูอ่อน แซ่บมากจัดจ้านสุดๆค่ะ อันนี้ ให้เบิ่งชัดๆให้เบิ่งชัดๆฉู่ฉี่ปลาทู ตั้งแต่กินฉู่ฉี่มา คือประทับใจอันนี้มากเอากินโหระพาไปนั้น เข้มข้นแห้งตุกเห็นเห็นความเข้มข้นมั้
เห็นค่ะ
อืม อืม นี่ แกงส้มปักใต้ปลาคังเพิ่นสิใส่หน่อไม้ดองกับยอดบักพร้าวอ่อนมา อันนี้คือพลาดไม่ได้สำหรับผู้ใดที่สิมาเด้อค่ะพี่น้อง ครัวแม่แช่มเพิ่นเปิดมาโดนตั้งแต่น้องแอร์เป็นเด็กน้อยเนาะตุกเนาะตั้งแต่แบบน้องแอร์เกิดใหม่ๆอืม
ก่อนหน้านั้นแล้ว
ปรากฏ อืม